รถขุด Backhoe YANMAR YB ยี่สิบ เป็นเก่าญี่ปุ่นนะครับคันนี้ เครื่องยนต์ดีเซลสามสูบเป็น เพิ่งลงจากตู้มานะ ดูใบมีด ใบมีดก็ยังสวยอยู่นะ แกนก็ เอวยังแน่นนะครับ แท็กยังสวย แท็กเหล็ก เฟืองสป๊อกเก็ตก็ยังโอเคนะบูท ดูบูท บูทยังเต็มนะคันนี้ YANMAR YB ยี่สิบ อันนี้เบาะไม่มีมานะเบาะไม่มีมา เป็นขายตามสภาพนะครับเครื่องดี เอวนั่น อ่ะ ดูแกน บุ้งกี บุ้งกีก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นี่เฟืองสป๊อกเก็ตนะครับ อ่ะลองโชว์หน่อย เร่งเครื่องหน่อย อ่ะ เครื่องนิ่มนะเครื่องยนต์ดีเซลสามสูบ ยกใบมีดขึ้นไป อ่าโอเค นี่หมุนสวิงรอบตัว เครื่องก็ยังนิ่งๆนะ ท่านใดสนใจก็ลองโทรเข้ามาสอบถามนะครับ มองหารถขุด Backhoe ที่ใช้งานเอง สภาพเดิมๆเก่าญี่ปุ่น ไม่ได้ทำสีนะครับตอนนี้ อ่า ก็ ทำงานไวพอสมควรนะครับ เอาหมุนคออย่างเดียวนะ ปรับคออย่างเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บอ่า อ่าถ้า ถ้าโยกตัวนี้มา มันก็จะเป็นหมุนทั้งตัวนะ อ่ะลองหมุนทั้งตัว โอเค อ่ะ หมุนไป ตอนนี้อ่ะถ้าปรับตัวนี้มา ก็หมุนคออย่างเดียวนะ โอเค อ่ายังแน่นอยู่นะครับ เรามาสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะ ท่านกำลังมองหารถขุด Backhoe ที่ใช้งานเองราคาไม่แรงครับ